กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Veloce Racing นะครับ แน่นี่นี่เห็นไหมข้างขวาผมเนี่ย เฮ้ย นี่มัน แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นี่ว่ะโอ้โหผมก็นั่งมองอยู่นานว่ารุ่นอะไรวะโอ้โหเฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นออกถนนเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยโอ้โห เฮ้โคตรเท่นะฮะโอ้โห โอ้โหไฟเขียวพอดีฮะไปเลยครับผม เอาล่ะ นี่พี่เขายังไม่ได้เปลี่ยนท่อนะถ้าพี่เขาเปลี่ยนท่อนี่คงจะกระหึ่มน่าดูนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับโอ้โหขอลองขับตามพี่เขาไปหน่อยแล้วกันนะอืม อืมเดี๋ยวเราลองลองแซงพี่เขาดูโอ้โหแรงเหมือนนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมแซงไปข้างหน้านะ ดูสิพี่เขาจะตามผมมาด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ พยายามหาพวกไอ้พวก พวกรถของ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ผมก็อยากได้มาลงช่องนะคือมันก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะโอ้โห เห็นแล้วก็รู้สึกมันเท่ดีนะฮะแต่ไม่รู้จะหาจากไหนนะโอ้โห ไม่มีคนรู้จักที่ขับ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เลยครับโอ้ ถ้ามีโอกาสนะก็อาจจะได้เห็นมาลงบนช่องผมนะครับแล้วก็ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นี่ก็ อยากเอามารีวิวเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่รู้จัก คนรู้จักผมเนี่ยยังไม่ใครมีใครมี แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยก็เลยอืม ยังเสียดายอยู่นะฮะซึ่งมันมันน่าสนใจครับมันเป็นรถที่น่าสนใจเลยสองคันเนี้ยทั้ง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เฮ้ยนี่มาแล้ว แล้วก็ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับอืมน่าสนใจจริงคือผมชอบแบบ โอ้ไฟท้ายนี่มองอย่างกับ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับไฟท้าย แซด เอ็กซ์ สิบ ก็จะเป็นเหมือนเนี่ยเหมือนของอ่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ในตอนนี้เลยครับไฟท้ายเดิมๆมันจะเป็นเหมือนแบบ มีแบบเนี่ยเนี่ยมันขึ้นไปเหมือนบูมแมลงอะครับ เนี่ยเท่ไหมอืม โอ้ถ้าพี่เขาเปลี่ยนท่อนะกระหึ่มแน่อืม โอ้เสียดายนะพี่เขาตรงไปนะผมต้องเลี้ยวขวาทางนี้นะโอ้โห โอเคก็มีประมาณนี้นะครับนะครับพี่เขาไม่ได้เลี้ยวไปกับผมแล้วผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ